ค่ะวันนี้นะคะปุ๊กก็พามาซื้อ ดอกไม้นะคะ ที่จะเอาไปไหว้แม่นะคะ แม่ไม่อยู่แล้วนะคะ ก็เอาไปไหว้ที่ วัดนะคะ ค่ะ นี่แต่ดอกไม้สวยๆนะคะ ค่ะนี่นะคะ ดอกไม้สี ฟ้าสีแดงสีเหลือง แล้วก็สีขาวนะคะ ค่ะ ปุ๊กซื้อดอกไม้ดอกมะลิเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่จะไปให้แม่ นะคะ อันนี้ก็จะเป็น สำหรับไว้ไหว้นะคะครูบาอาจารย์นะคะ ค่ะ อันนี้ก็ดอกมะลิไปไหว้แม่นะคะ ค่ะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นดอกมะลินะคะ เป็นสบู่นะคะ มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ สีฟ้า นี่นะคะแม่ค้าคน